เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้จะได้เห็ดหรือเปล่า เรามาหาเห็ดอีกครั้งที่สองนะคะ ไปค่ะ ไปหากันเก็บเห็ดค่ะ Vi har må vise meg. Kan se fin eller kan se sopp eller ให้ลุงขึ้นไปดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราขึ้นยากค่ะ ดูค่ะ มันจะต้องปีนขึ้นไปบนเขานะคะ Men jeg kjenner her sopp อยู่ ดูค่ะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ วันนี้พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ Norway ค่ะ ดูสภาพมันก็น่าจะมีเห็ดเยอะนะคะ เมื่อวานเขาบอกเขาได้ไป 3 กิโลอะ แต่หมอฟันเขาได้ไป 3 กิโล เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะได้กันไหม นั่นเจอแล้วนะคะ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ ดูเห็ดนี่ค่ะ สีสวยมาก เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย สงสัยเห็ดทานไม่ได้นะคะ เราไม่รู้จักเห็ดเราจะไม่เก็บนะคะ ป่าสวยมาก น่าจะเห็ดเยอะ มีเห็ดค่ะ แต่ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เก็บนะคะ เราไม่รู้ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ เห็นไหมคะนี่ คันทาเลนนะคะ เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดคันทาเลนเนี่ย บูติกเขาขายกันโลละ 200 นะคะ วันนั้นซื้อมาครึ่งกิโลก็ได้นิดเดียว นี่ค่ะ เอามาผูกเลย เห็ดเหลืองนะคะ คันทาเลนค่ะ เนี่ย เมื่อวานนี้หมอเขาเก็บไปได้ตั้ง 3 กิโล โอ้โห ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ดูดอกค่ะ ดูดอกมันค่ะ <laughs> ดอกใหญ่มาก โอ้ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย โอ้
Kilebygda er bra.
คันทาเลนนะคะ หา under you må se bra มัน under นี่ เห็นไหม อยู่ใต้นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ มันอยู่ใต้ไอ้กอหญ้า เนี่ย เห็นไหม
Se, ja, kan ikke se.
Ja, du kan ikke se, men se litt må finne med. กิโลละ 200 นะคะ ซื้อจากบูติกนะคะ นี่นี่นี่ เนี่ย เห็นไหม under du må se bra ยันทิน เออ นั่นแหละ มันจะอยู่ใต้หญ้ามอสนี่นะคะ เนี่ย เห็นไหมนะคะ เนี่ย นี่ เอ้า Du må se หลังนะ เนี่ย ยันทิน
Mange ferdig.
นี่ค่ะ มีเขื่อนด้วย เขื่อนน้อยๆในป่านะคะ นี่ค่ะ มีเขื่อนน้อยๆเก็บกักน้ำโอ้โหน้ำใสมากค่ะ น้ำใสมากดูค่ะ
Drikke vann, da.
โอ้โหไปถึงโน่นเลยค่ะ เห็นหมดเลยถึงพื้นดินเลยนะคะ
Kan drikke vann.
Ja, veldig fin ดูค่ะ โน่นมาจากป่านู่น วันนี้พาชมธรรมชาตินะคะ สวยงามค่ะ ธรรมชาติ Norway วิวสวยนะคะ กลางป่าน้ำใส มีเขื่อนน้อยๆเก็บกักน้ำตรงนี้นะคะโปรเจกต์ตี้วุ้นยูโกเด
Kanskje.
นี่ค่ะ เจออีกแล้วนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เขาจะอยู่เป็นกลุ่มๆก้อนๆกันอย่างนี้ค่ะ โอ้ยหนูวันผูกเกฟาดีอยู่เซมีคนเก็บไปแล้วค่ะ โอ้อันนี้ก็คอมมาแล้วค่ะเนี่ยลูกแดงๆที่เราเก็บเที่ยวก่อนนะคะ มาแล้ว ลูกแดงๆก็มาแล้วนี่ เห็นไหม Kirsebær ค่ะ ลูกแดงค่ะ นี่ค่ะ เจออีกแล้วนะคะ เขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกัน
Du finner.
นี่เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่ทราบเราก็เลยไม่กล้าเก็บนะคะ ไม่ทราบเราจะไม่เก็บ เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนี่ กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราไม่เอานะคะ นี่ก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เราก็จะไม่เก็บนะคะ นี่ อันตรายนะคะ ลูกนี้เราเคยลงให้ดูไปแล้วนะคะ การเก็บนะคะ Kirsebær ค่ะเนี่ยลูกเนี้ย เราลงให้ดูไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ คลิปเก่าๆว่าเก็บยังไงมีที่ช้อนขึ้นช้อนขึ้นค่ะ ลูกนี้เราเก็บแล้ว ดูสภาพป่าค่ะ จะอุดมสมบูรณ์มาก มีหญ้ามอสปกคลุมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูดีๆ เอามาเจออีกกลุ่มแล้วค่ะ อีกกลุ่มแล้วค่ะ เห็นไหมคะเขาจะอยู่ใต้หญ้านะคะ เห็นไหมโผล่ขึ้นมานิดเดียวถ้าเห็นสีเหลืองแล้วจะมีพวกอีกมากนะคะ ส่วนมากเขาจะอยู่เป็นกลุ่มๆค่ะ ดูค่ะ สีเหลืองสวยงามมาก ซื้อจากบูติกนี่โล200ค่ะเห็ดเนี่ยเห็ดเหลืองเนี่ย บางคนเขาจะเก็บไปขายโดยเฉพาะนะคะ คันทาเลนเนี่ย ดูค่ะ เห็นไหมคะ จะอยู่ใต้หญ้านะคะ ลุงต้องดูดีๆนะคะ นี่ค่ะ ดูดอกใหญ่มาก เพื่อนเขามาเก็บไปก่อนได้3 โลค่ะ วันเดียว ดูค่ะ ดอกใหญ่มากจริงๆนะคะ เนี่ยเราก็ได้เราก็เก็บได้นะคะ วันนี้เราก็ได้ เราใช้จักรยานน้อยเราขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันจะต้องปีนขึ้นเขามาเราก็ขับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยนะคะ ดอกสวยมากค่ะนะคะ อยู่ใต้หญ้ามอสค่ะหญ้ามอสนี่จะเป็นหญ้าสีเขียวปกคลุมอยู่บนพื้นนะคะ เราต้องเปิดขึ้นมาดูหน่อยนะคะ แล้วจะเห็นค่ะ สวยงามค่ะ วันนี้พาชมธรรมชาติที่สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก แล้วแถมมีลำธารนะคะ อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีลำธารที่ผ่านมาเมื่อกี้ ลำธารสามารถน้ำน่ะใสขนาดว่าทำเป็นน้ำดื่มได้ด้วยนะคะ น้ำดื่มได้ด้วยเลย ไปต่อกันค่ะ นี่ค่ะ เขาจะตัดไม้จากในป่านะคะ เพื่อไปทำเป็นเชื้อฟืนในฤดูหนาวนะคะ นี่เขามีอาชีพตัดไม้ขาย เนี่ยค่ะ ไม้จากต้นเนี้ย ต้นสน หลังจากที่เขาทำเป็นบ้าน ส่วนที่ไม่ตรงนะคะ เขาก็จะเอามา ส่วนที่เล็กๆ แล้วก็ไม่ตรงใช้งานไม่ได้ เขาก็จะเอามาทำผ่าเป็นฟืนนี่ค่ะ ผ่าเป็นฟืนไว้ทำเป็นไฟในฤดูหนาว ไว้ใส่ทำเป็นเตาผิงนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ฟืนนะคะ ธรรมชาติของ Norway นี่ทำฟืนขาย อาชีพขายฟืนคนเนี้ย เขาก็จะตัดไว้เต็มเลย เห็นไหมคะ นู่นเต็มเลย ในป่าลึกมากนะคะ วันนี้มาป่าลึกมาก นี่เขาจะตัดเป็นท่อนๆอย่างโน้นก่อน แล้วก็มาซอยให้เป็นอันเล็กนะคะ ป่าสวยงาม ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ดูค่ะ ไม้สนเอาไปทำบ้านนะคะ ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็พอเป็นอาหารเช้าได้อีกแล้วนะคะ ได้พิงซอฟดอกใหญ่ด้วย แล้วก็คันทะเลนนะคะ คันทะเลน นี่เราเอามาอย่างนี้ค่ะ วันนี้นะคะ พามาเก็บเห็ดก็วันนี้พออาหารเช้านะคะ นี่ได้หลายเห็ดอยู่ ได้พอเป็นอาหารเช้านะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ladda ด้วยนะคะ จะพาเที่ยวไปเรื่อยๆ วันนี้ชมธรรมชาติในป่าแล้วก็เก็บเห็ดทำอาหารเช้าได้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า.